ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยคุณควรแบ่งเวลาเป็นกี่ส่วนดี แบ่งเป็น สาม ส่วนตามหลักส่วนละ แปด ชั่วโมง อย่าเพิ่งพูดถึง หนึ่งสามเก้า นะ เอาส่วนละ แปด ชั่วโมงก่อน บริหารเวลาของตัวคุณเองก่อน แปด ชั่วโมงในที่นี้เอา แปด ชั่วโมงแรกนอนไปแล้วใช่ไหมเจ็ดถึงแปด ถ้าสมมตินอน เจ็ด คุณก็อาจจะไปทดเวลาการทำงานได้อีกสักชั่วโมงนึงกลายเป็น เก้า ชั่วโมง แต่ตามหลักแล้วอะถ้าอายุยังไม่เกิน สี่สิบ นะ ควรจะนอน แปด ชั่วโมง กลุ่มน้องๆที่อายุ ยี่สิบถึงสามสิบอะสามารถนอนได้ถึง เก้า ชั่วโมงนะ เป็นช่วงเวลาปกติที่มันกำลังต้องการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต้องการเพิ่มประสิทธิภาพอะไรบางอย่างในหัวสมองยิ่งถ้าเด็กน้อยเนี่ยช่วง สิบถึงยี่สิบอะยิ่งนอนเยอะยิ่งดีนอนไปเลย สิบ ชั่วโมง เพราะว่ามันกำลังโตสารอาหารเอยอะไรเอยมันกำลังซ่อมแซมจูนอะไรบางอย่างในสมอง เพราะฉะนั้นช่วงอย่าง growth hormone หลั่งเขาบอกว่ามันจริงแล้วตีสองก็ยังหลั่งนะ ถ้า bio clock คุณมันเป็นอีกแบบนึง แต่สุดท้ายแล้วไอ้ bio clock ก็คือนาฬิกาชีวภาพของทุกคนนะมันจะเดินตามอะไรเดินตามดวงอาทิตย์อยู่ดี คุณคิดยังไงเมนมาบอกหน่อยสิ